เงินหมดแล้วบ่น้ำปลาความมีบ่
โอ้ มืออาชีพคักว่ะ
ฮะ
เออแจ๋วแจ๋วหัวน่ะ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  โอ้ปากกาเก่า เห็นไหม
มันก็บ่ค่าเก่าหรอก บ่บัดนี้
บักนาวมีบ่
สิเหลือติ
เมียไปแล้วนะ
โอ้
ขี้คร้าน
ลูกขี้ข้าน
อืม
ก็เลยเอาไปแต่หึงบัดนี้
ไปว่า คิดจั่งใดดอก
แต่คุณมีเคยมีสู่มันต้องเป็นมันมันเป็นมันสายเลือดสายพันธุ์ของตัว
อืม
แม่นบ่กันแม่น
นั่น นี่แค่มัน มึงเริ่ม
มันคือฝันได้งามแท้
หึ
คือฝันได้งามแท้
ก็บ่ค่าเก่าเนาะ
ฮะ เป็นตาไปสับบักหุ่งขาย
บ่ค่าเก่าก็กูก็ตะกี้กูขายซาเล้ง
เออ บักการจ่อง